สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความแตกต่างของคำศัพท์ภาษาอังกฤษ สอง คำนะคะ ที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆนะคะ สองคำนี้ก็คือคำว่า silly กับ stupid นะคะ silly กับ stupid เอ๊ะมันต่างกันไหมความหมายมันเหมือนกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเรากันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆนะคะคำว่า silly กับ stupid เรามักจะแปลกันบ่อยๆว่าโง่นะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ <laughs> อ่าแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคำว่า silly นะคะไม่ได้มีความหมายแรงเท่ากับคำว่า stupid คำว่า stupid นี้นะคะ พูดแล้วมันจะรู้สึกค่อนข้างแรงค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะคำนี้จะดีกว่านะคะคำว่า silly นะคะ แปลว่า ติ๊งต๊องนะคะ จะให้ความหมายที่ไม่ค่อยแรงนัก อย่างเช่น you're so silly you're so silly คุณติ๊งต๊องมากเลยอะนะคะคนฟังก็อาจจะนึกถึงว่าตัวเองติ๊งต๊องแบบติ๊งต๊องแบบดูน่ารักประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหากดูนิยามของคำว่า silly นะคะ ในพจนานุกรมเนี่ย ก็จะแปลว่า ไร้เหตุผลนะคะ ไร้วิจารณญาณ หรือไม่ได้คิดก่อนทำนั่นเองค่ะ อย่างเช่น She made a silly error. She made a silly error. เขาทำพลาดโดยที่ไม่ได้คิดน่ะ แต่คำว่า silly ค่ะ เราก็สามารถแปลว่า น่าอายก็ได้ เช่น I feel silly wearing these shoes. I feel silly wearing these shoes. ฉันรู้สึกอายมากเลยที่ใส่รองเท้าคู่นี้มา เราใช้คำว่า stupid ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นคำที่แรงพอสมควรเลยนะคะ ก็ถ้าจะหลีกเลี่ยงการใช้สองคำนี้ค่ะ ก็ขอแนะนำว่าให้ใช้คำพูดแบบอ้อมๆนะคะ ในการตำหนิหรือว่ากล่าวผู้อื่นนะคะ อย่างเช่น He's not very smart. He's not very smart. เขาไม่ค่อยฉลาด หรือ He's a little slow. He's a little slow. เขาค่อนข้างช้า He's not very intelligent. He's not very intelligent. เขาไม่ค่อยฉลาด ถึงแม้ว่าคำพูดเหล่านี้จะดูดีขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ก็ฟังแล้วก็ยังดูแย่อยู่ดีนะคะ อย่างไรก็ตามอะค่ะ เวลาที่เราจะเลือกใช้ก็อยากให้เลือกใช้นะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็มากันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเนื้อหาสาระดีๆอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ในคลิปถัดไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ